อืมเมื่อวานเรามาดูลูกมันก็ยังเขียวอยู่เลยอ่ะ ตอนนี้สุกแล้วอ่ะ <laughs> สุกไปเนาะ เมื่อวานมาดูเขียว วันนี้สุกละ เออ ไวเนี่ยสุกแล้วว่าเมื่อวานมาดูเขียวจีเลย วันนี้สุกแล้ว แต่ยังสุกไม่หมดออกจะออกทีละนิดทีละนิดอยู่ เดี๋ยวมันจะสุกทีเดียวเต็มเลย ดูสิตัวเนี้ยเห็นไหมสุกแล้ว พร้อมกินพร้อมกิน <laughs> อุ้ยพวกนี้ยิ่งใหญ่เลยอะ ลูกเบ้อเริ่มเลย อุ้ยโอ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 ้ยเราต้องเก็บไปแล้วล่ะเก็บไปกินแล้ว เห็นไหมคะ นี่คือลูกราสเบอร์รี่นะ เราเก็บจากต้นมันสดๆร้อนๆเลยตอนเนี้ย <laughs> ลูกมันเหมือนกับลูกสตรอเบอรี่เนาะ น่ากินไหม เมื่อวานนี้คือลูกบลูเบอรี่ และลิงงอนอันนี้ราสเบอรี่ว้าวคือต้นของมันนะคะ เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเราจะเก็บได้เยอะๆเลย แต่ตอนนี้มันยังออกไม่หมดเนาะ เราก็เลยได้มา เราเก็บมาให้ดูกันก่อน โอ้ยตอนนี้ฝนตกแล้วเราต้องเข้าบ้านแล้วล่ะหนาว